B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
โอ้เก่งมาก
A T N มด A R N arm แขน A X E X ขวาน B E G X กระเป๋า
B อะไร B อะไรเอาใหม่
B A
อ๋อโอเค
G แบกกระเป๋า
โอเค
B A R บาลาหูน B A T แบกขังเขา B A D เบดจังนอน B E E B พึ่ง B A N บินถังขยะ R คารถยนต์ C A T cat แมว O W คาแม่วัว T U V P T U V ครับถ้วยน้ำชา
อืม
T
C
U V
P
V เวลโต
V อยู่ตรงไหนล่ะ
คุณครูบอกว่า T U V ครับถ้วยน้ำชาน่ะ
C U P
T U V อ่ะ
ไม่ใช
คุณครูบ่อก T U V อ่ะ
No เดี๋ยวหมาม่าจะส่งคลิปนี้ไปให้คุณครูสุดู
เอาไม่
ค่อยๆท่องลูก
เอางูหอยาอายอหอย ไปเดเป็ด รอยรอลิง ไปเดเป็ด
โอ้ยพูดดีๆสิพูดดี
หอยออายอควาย มออามาไม่โทมากอยไก่ไม่ไก่หอนออานอหามเอกหาน ยาอุงอยุง
ๆกกกอุ
ก็อุงอกุ้งไม่โทกุ้ง เจ้าอานอจาน ตะโอมอตุมิโทต้ม
อืม สอม สอมไม่โทรซ่อม
ต่ออมอต่อไม่โทต้มชอองอชอนไม่โทช้อน
อ่านเดี๋ยวไปเล่น TikTok
กัวแอวอแกไม่โทแก้ว คออานอพาน ขออัวดอขวดบออีดอไม่ขออาฝาเตาตูไม่โทตูกออากาเตาเตา หอมาเอาหมอไม่โทมารออุมอลมเอกลม พออานอบันไม่โทบ้าน หอ มออัว อหมวกรอเอือเรือต่อเอือต่อไม่โทเรือ วออีนอหวีน วอแอนอ วออีหวีวออีวอนิวไม่โทนิ้ว ตบขุมหอโอมอขุมหออูหู ตออาตา อันนี้อ่านว่าอะไร
จออะจะ
จออะจะ
มออู
พอจมูกจะมูก บออาปอปะ
นั่งดีๆสิลูก
ต่ออีลอตี ต่ออะตะตีตะ ทอเอาเทาไม่โทเท้าขอแอนอแขน คออะนอฟัน มออือมือ บอเอะบอเล็บ
รอรอรอ
รอ
รอเอะบอเล็บ
บอเอะบอเล็บ
ผิดครับรอรอเอะ
รอเอะ
บอ
บอเล็บบอยไม้เหรอ ขออาขา
ลอลิงครับ
พอพอเมฆพอหัวแอแม่เมฆแม่เปาปูเมฆปู ยอยาเมฆจ้านอนาเมฆนะ ไม่เอกเหรอไม่โทรนะ
ไม่ถูก
ไม่โทรนะ ออาอาพออีพีพีพีนอองอนองไม่โทรน้อง ตาตายออายอยาย เรางอลุง ปอปลาไม่โทรป้า ต้มต้มไม่โทรต้ม หมองอ่ะ
งอออกงอเขียนสะกดดีๆสิลูก
มา
ช่วยพูด
อองอ่ะ